บิรเราใหกินมันข่อยเห็ดยแห้งเจ้าสิไหมขอขินรถเียเน้ำสีฟงออกมาบ่ตัดฟองกับบเป็นตังเปียเจ้าเจ้้าออแต่กบโคบอันนี้อือคนเป็นโทษนี่คนเล่นฮักนี่คนเล่นฮักนั่งนั่งหัวอยู่นี่นะเะเ็นไรสิหยมไม่อายบ่รถ ยังโยมน้าใส่ห้อยบบเต็มใช่ไหเนาะมันบริลดดรลุดได้หนองตาเด้อมันฮักมันบริลลุดได้ดูทำมันลุดอะไปลองนี้เนาะอ่าสบายดีเลยเป็นออของประชุขสุขคนเป็นของเลยเนาะนะฮะพอกระตุ้นปันสุกีกแล้วพี่น้องเลยมาพอกันในคลิปที่สองก็คือว่า กี่นี่เนาะตัวชิดเขามาเอาเขามาฝากให้น้องต้ามาวันนี้รถอ่าท่อเพิ่นขาดลงลุ่มเลยพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นสิต่อในไรอันนี้มาถึงแล้วมาไม่ก่อนเวลามามาลงมาช่วยกันก่อนลงมาช่วยกันก่อนครับฮักฮักดอกมราขัดสันอยู่ตัวเล่นไปครึ่งช่วยบ่ขอจจบบ่อยสิจับจับกล้องให้เออเพิ่นมาเด่เพิ่นมธ์ออมามาแล้วพันธ์มาเด่บ มันหนักแห้งบ่หนิหนักได้ตัวเออดีเด้อยี่บสุขุสูกคนเด้อขอยชุ่มขอยขอยกับซอยเจ้าคือกันเด้อนี่เด้อซอยแห่งกำลังใจเด้ผู้ผู้นั่นกับมาได้ผู้สาวมาได้ผู้ซอยแห่งกำลังใจว่าสบายดีเด้ออ้าท้เฮ้ยนะตาตามานย้อนนั่นนี่ได้แต่บ่เออฮามัดอันนี้ข่อนี่ไว้ก่อนเนาะเบิ่งเด้อตัวเด่นดีที่แก่ อู่เนี่ยทั้งรถรถลุยลงเลยลุยตัดพีลรถบนฟ้ากับมันนี่เขาบอกตัดทองเทิงผุนมันจังมันจังแหย่มีธาตุมีจักรวิบวิบไปยังเนาะแค่ถอนขุยงมีจักรลงลุ่มอีกปรจักมันไปลงที่ถอน้อยมันหันเนาะลงเลยแต่ถอดน้อยมันในเลี้ยวลิบลงนะยังบิดไดยเข้าเดือยเข้ะเขาคุมเอาท่อน้อยมันได้แนี่นี่นะมันริบลงอีกข้อหนึ่งใช่เนาะท้อหนึ่งนี่ทอมือละจับผูว อาเบิึงคาบิึงน้ำกันใจเราเปลี่ยนเนาะไอเสหมวกเนาะเรามาเราหูรถเราชันเบื้งอีกชันเปียกเบิดเราให้กินมันค่อยเฮ็ดเขาแฮงเจ้าสิบวยเอากินรถเปียกเนาะน้ำสิบวฟงออกมาบ่อนะตัดฟงกับบเป็นยังเปียกเนาะขัดฟงถึงไอตุชิดยังเพราะเปียกเปียกขันฟงกับเปียกบ่เป็นยังปีใหม่เดี๋ยวบ่เป็นยังมันขั้วไม้เพิ่นปีใหม่เลยไอต้องทำมืออีกันบสงการนี่เนาะ ไปได้กอาเกิดมาปีแลยมาลิ่นน้ำมันตตาเพื่อนบอกแต่ว่าชิชองชัยชิได้ออกสงกรารนะนี่นนนนนโอ้โอ้นี่ก่อนโอ้โทอ่าแต่กับโคบอันนี้อืมอ่า ป้๊มลงมาเลือกเติบลงไหลลงเลืกเติบขอให้ดามาใส่ล,ลรถม<ะ>ันจะ,ะมีจับทษพูดจับเลยเออมันคุ้งดินเนี่ยมันค,ง,คงว้าวดิวเออแล้วว่าเขาดึงขึ้นเลยแบบไม่ได้นักเนาะมันใช่เออมันมันถือปอนมันถือแต่วัดัำจับ ยแต่ตัวนี้ลดนี้ดิแตัวนี้ร่ดยอกเลยียเออคำว่านี่มันยอกสุดลยแล้วไงก็จะย้อมเพื่อคำว่าอ่ามีแต่เห็ดใม่เลยนะจะบ่อบบ่บมีแต่เขาชี้ได้ถอดตัวนี้มันมันบ่อบเปหญไนี่บอเอาขึ้นยลงไปเลยอ่าม็จะเม็ดตลงเลยง้าขึ้น สามซีเมนต์ถึงสามซีเมนต์เนาะอืมอันนี้เขาอันนี้อยู่หมู่บ้านเดียวกันอ๋อโดยโดยิดย่นกำลังจะไปนะ <5. S 1> สีเขาเนาะสีบ่ได้ขายอันนี้ <4. S 1> อ๋อขายอินสงการเนาะตอนมาขายแล้วม,มาปั้นกันเลยได้ทำสิ่เหลือถึงไฟไปขับไฟเนะาะขายไฟก่อนบาทเนี่ย À, áp gấp nó ăn ăn hao ờ, mặt đi, môn, môn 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 thì mình mấn mượn nó bộ mượn mưa đứng cho anh. rồi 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 Đời đời mình nó ờ Mình mình bộ lông to để nó. là đấy chỉ rút bạn này. เพราะว่าอันนี้เด้นี่นี่เนาะมันถูกปึงอยู่ได้นี่คนเด้อมันรีบปึงเลยป่ะเนีอันนี้คือกันเชือนเขาเอิ้กันเชือนเนาะเนาะอือตัวนี้กันเชือนแบบนาได้นี่หนอย่างดีได้นี่มันจะมีแบบบางกับแบบอันนี้ทันพอนี่มันไม่จะเป็นทองแทบเลยนะนี่แต่ว่าตัวนี้นะโบแมนซือคอมาเปลี่ยนใหม่โบแมน คือการดูแมนแมนแต่ตัวนี้นะนี่ขรับว่าแมนเลยแมนตัวนี้แมนคอยคอยคอยกับหูพอยหูอยู่ตัวนี้ครับแมนแท้ตัวนี้เช่องอันนีงตัวนี้ว่าแมนจริงไม่แล้วมันฉีบมันแปลว่ามันบบยืดนะเนาะมันอยากหักแตกเนาะไม่ได้บกพรองเลยแมนมันมันบบยืดยุ่นเข่าเอ็นนะแต่ว่าของแท้นะมันเขาเขางอมันก็ยังบบหักนะนี่ตัวน้อยนี่บรุดลงกินเนาะบรุดขังขังไกลยเพราะว่าขังกายเนี่ยขังกายปาก chậm rồi. Anh à này, anh à này cứ nặm xíu ừ. ừ. mà đấy, khi háo nhôm, để nó đứt đứt đắn nạm thì khẩn nữa. Mình đột, mình đột. Mình háo nhôm, mình háo mình bung điếc rồi. Wow bẩn đi, để mình vô lũng wow, đi. À à à. Wow bẩn đi, đã lủng rồi. Thêm lủng lên đó. Tại lủng lên đấy. Nạm thứ wow háo nhôm, nó khô héng rồi, chẳng thể khẩn mà đậy. Đôi đôi. Oh, anh này, thứ wow háo háo đứt đứt nhỏ โดยโดยโดยวันนี้ใช่ตัวน้ามันออกนะกอตอมันพุ่นบ่อกอตอเออตัวชิมีก็ได้ออกมาหนิเนาะอันนี้คือบรรเล็ลงลุมได้ต้องมาจับไปหน่แม่ลงลุรแลกเลยบ่อืเถื่อไรเมอนข่องไงข่องเถื่อแตเพีงนี่แหละึกล้วนั่งมือนั่งกลุดอืมามาเห็ดนี่ดีโดยโดย้อนรไม่เาีนี่ อ่ามือทีเราเห็ดวิธีเราหู้ซีนี่แหละเอาไม้มาคัดเลยไม้มาหนีบมันคือเก้ามันหักจับไม่เห็นนะไม่ได้ท้องเออเบิงตัวที่มันเป็ีนนะให้มันเป็ี่นตัไหนตัวนี้บ่อันนี้มันหักบ่อหักจับมันโมเมนต์ย่างดีมัวเลยย่างบุตีอืมคือว่าแบบสมมุิมันถึกน้ำถึกแดดตัวนี้มันเป็นอยู่ทึ่งเลยเนาะแต่มันกรอบอันนี้นี่แหละมันเขามาเสื้อยางบุดีมันด้วยด้วย มันพลอยแ้วมันก็แก๊กออก้วได้เนาะที่จริงเขาก็อันเขาก็เอาเขาเลือกยุน่ะกาวเขาติดกันเห็น้องเลิกเกือบได้ค่อยแต่ค่อยแต่คิดว่ามันรุดโบเมนมันหักเนาะมันฮักเด้อโบเมนมันรุดเด้อที่นี่ค่อยตอนชิ่หแล้วโยมคิดว่ามันรุดโบเมนโบเมนว่ามันรุดออกมันฮักถังไปรู้ทางเบิ้ง

คนเป็นโทษนี่นี่คนเป็นโทษนี่คนเรียนฮักนี่คนเรียนฮักนั่งนั่งหัวอยู่นี่ละเป็นล้งชิโยมไหมไอ้เบิ้งรถยังโยมหน้าใส่หอยบ่เต็มใชเนาะมันบริลลุดเด้นหัตาเด้อมันฮักมันบริลลุดได้ดู่มทำมันรุดมันรุดนะคือว่าเข้าท่าก่าโแน่นนี่แน่นมันฮักหม่องท่าเลยเนาะมันเป็นน้ำทอทอบดีลล์ไอ้่นว่ามันเป็นทอทีว่าบดีโดยทำมาทอดีมันฉียืดยุน มันสีงองอจนหักยังบ่อยากหักได้อันนี้แบบงอนนึงไงแกะเลยแกกเลยคือว่าแบบว่าแตกง่ายหักง่ายพลอยง่ายอคนเป็นโทษเด้อันนี้พี่น้องเด้อกาวได้มีบ่กาวเดียวใสแล้วแบบด้อยใส่้ากาวน้ำได้เนาะทาสิมือบ่ะทาสิมือนี่ทาใแคทโทโอแล้ว่าทาสิ

Long ngày khoa hạng ghetto, anh chưa đâu nọ nếu bạn này ghé hoàng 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 Hoa hỏi tao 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 tao

มือก็ได้ยดินอยู่เด้อพึงพ่งคนบอ่าจัดตัวนี้พัดตัวนี้เอาชุดชุดมดาะหขาปลาลงมันถือปไรลลงวะจ้ะช่ไรบ้าทดิมึงก่อนเนาะเดี๋ยวไปสัเตุทีไหนขึ้นก่อนขึ้นยาวๆนะเัากระ็จะโว้ยว่าได้ยันกเอาเลยเนาะเอาบัตรหาปลาลงไม่ชิบเป็นหยังตัดลงอีกบ่แิก่อนเลยบ่เยวเอาลง

เอามาเช็ไหมเช ar, ็ไหตอ่าม่เช็จเกาเยหรว่าจคุณลดแม่นอกจากข้าเชือกสอดผูกหัวน่บ้านเขานี่เนาะ้วก็ม uh> wow. ัดอันน right? ี้ไว oh. ้โอ้โหเหรตเอไปไว้ถอนเอ้ยเชือกผูกผูกผูเชือกผไมใช่เชือกอีลงนอกเชือกนี้น้อยเน่เอากายางที่รถพดพอมมามัพอถึงชอดจะคุณมันมาอืมมีไม้ที่ตึงจันกับไม้ที่ไม่งจันม เอาเงินสวนมันมัดเพราะว่าเขาต้องเอาเสื่อได้มัดอันนี้ไว้เนาะสอดมาใส่พี่เลรนสอดหัวพี่พีเรนนี่เพราะว่าบัตรบัตรได้บัตรบัตรทุบอ้ายเพิ่นนั้นบัตรทุกอ้ายเพิ่นติ่มลงเลยเขาเอามัดหนินสิลิฟลงอีกเออาไอ้เขามัดล็อกไว้ได้เด้อืมมูสูงนี่มูสูงนี่ซีนี่ Long, lấy một hạt nguồn vine. True. Nếu như có hô, như vậy. True. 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 เอาปล่อยแล้วแบเจาวติด <stood> ติดแล้วบบนี้ใช่ได้ตัดอีกาบเนี้บ่ทันเอาว่ามัน่ทันเป็นชาตาเห็ดหักมันก็ยังลิบลงลด <laughs> <laughs> Nguyên nó, nó. <laughs> <lìp đôi. cười> đi lút đôi, đi vai, đi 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 bò đi đi đi

bỏ lút bò này bỏ vô Cứ <laughs> cứ mặt ở à, tổ nói thế Cứ bảo tổ khắt nhau nhau này Nào đông bớn bạn này đi, đi. Mặt con mình mặt khó nói con bạn

เดี๋ยวเขาไปหยกเทียบพี่สาวเลยพอได้เป็นเมีอาบัสได้เทียบเทียบเทียบท่อใช้กับการล้มสาวเลยอาบัตินี่งค่กนะเนาะสีแดงมันจังบทจังบ่เมื่อยเนาะเพ่อจะจีบติดนี่ก็ไม่เป็นไงได้เนาะจักเขาสีมักหรือบ่อถามเราดูสิถามอะไรอย่างเงี้ยเราล้มสาวตาเนี่ยได้ชาล้ม้องตาเนี่ยได้คือติดใช่เนาะต้องต้อง มาสี่คนสี่นพี่ลูก้กันดีเนาะคนกลุ่มพุ่มพี่น้องเลยเอาลอกเบิงบ้งบ้าใหญ่บ่ยังบ่ได้ดึงขึ้นกอนบอ่ตาเก่าก็เจ็ดขอได้อืมสบายดีเลยสบายดีเลยบุญแค่สี่บุญาเนาะ <laughs> <laughs> ừ. đó, phải... ừ, này còn nó phải hm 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 rút nó hm hm bạn hm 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 này hm hm

ใช่านมันลายบอนบอนุ๊ม hey ันเป็นทอพลอยนะทอบอมันโมเมนทอเสียบ no ่ะมันโมเมนท์อบางเสิลอบลดว่าในนั่นบอูดดอกเสียค่อเราลงบลลดนี่่คอได้ใช้โกาเสือมันดีากไว้ั็ได้หลุดเออยันทอใหญ่นะบอลลุดนะได้ได้บ่สึงลงมึงดุจับได้บอสโอเคลุด มาจะทานแล้วเขาอยู่นี่แล้เขาให้ขึ้นลุนตรงโซนนี่ครับเขาเห็ดเอาขึ้นให้ได้เห็นบ่ขึ้นให้ได้เอ้าเชื่อใจกันเฮ็ดบาทนี่ทอนอ้อยน้าบริยานดอกนี่ย่านทอตัวตัวนอกมันลดบาทนี่ตัวเขาเตัวเขาที่เก่านี่นะจะมันลดลงสามคนคุมเฮ็ดนี่เนาะเออเฮ็ดไม่เท่านี่ nè, cháu ta đang cứ đang nhổ, giảm size. nhá, nhà mình khản nó. coi đã, yếu, coi coi, coi เอาเสียน้ำเด็กมาเบว่าเขายกอใหญ่มันไม่หลั่งเห็นปะมมขึ้นมัขึ้นมัมนไปกกันนะโยงลงโยลงอ้ยนึงคอยดึงขึ้นคอยดึงขึ้นยืดเชือกยืดติดๆเลยตดเอาใหม่บยืดบบยืดเชือกอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วแม่นจับกระยงดูจับกระโยงเห็นมยเชือกน้อยมันโมขื้นมันฝืดยันขาได้น้ามันนักน้ำมันฝืค่อยๆเอาขึ้นทีเดียวกราอุดกรเนียนหังได้ทนคับไม่กิยวขึ้นน้ำเนี้ยมาเจ็บเลยอันนี้กมัน มาเจ็บมือมาิวเีมันออเห็นแล้วบอเห็นแล้วบอเห็นแล้วบเห็นแล้วบ่เห็นแล้วบอพอยแล้วปวดที่ได้พรแห้อยตะลขึ้นนอคอแต่จะพูดเด้อใกล้ลคืออยู่นะฮะคืออยู่ปะ คอยได้คอยได้ขาดด้เล่นไวเออเล่นไดเงยมันขาดผมก็ได้เอจเจนเจนเ็นใจนเ็นชนทอข้ายุ่เห็นจนทอคนเขาดีจับเขาเอาใช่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 เห็นแล้วบะอบเดี๋ยวดีเลยเย

พี่น้องเอ้เอตุศิษย์กกเชียร์อ,อโตดาพระจาัจจ์มาพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องนอสำหรับคลิปนี้คือเก่าพี่น้องเอ้ถาอ้าเพื่ออยากช่วยเรียนน้องตากติดต่อหาตุสิทธิ์ได้ไอตุสิทธิ์จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอนะ้เนาะสำหรับคลิปนี้ตุสิทธิ์แกติดในเจ้าคำบาสบายดีพี่น้อง